เชื่อว่าหลายคนยังคงจำรายการวิทยุขั้นเทพที่มีชื่อว่า Smile Radio ผู้สร้างมาตรฐานความทันสมัยให้วงการวิทยุไทย จนกลายเป็นตำนานผู้นำรายการและดีเจกันได้เป็นอย่างดี ล่าสุด Smile Radio เตรียมพร้อมกลับมาสร้างรอยยิ้มและเพลงเพราะๆให้หายคิดถึงกันอีกครั้ง โดยภายในงานเปิดตัว Smile Radio FM เก้าสิบแปด ได้เกิดปรากฏการณ์รวมตัวของสุดยอดนักจัดรายการวิทยุ กลับมาร่วมสร้างรอยยิ้มและความสุขให้คนฟังรุ่นใหญ่และรุ่นเก๋ได้ใจพองโตกันอีกครั้ง นำทีมโดยวนิดาวรรณศิริกุล หัตถยาวงศ์กระจ่าง วินิตเลิศรัตนชัย สารินีปัญญารชุน โรจน์ควันธรรม ราวิวรรณจินดา หม่อมราชวงศ์รุจยาภาอาภากร และดีเจรุ่นเก่าอีกคับคั่ง
ก็คือเอ่อเอ่อพวกเรานะคะคิดถึงรายการวิทยุแล้วก็คุยกันว่าเออถ้าเราจะมาจัดรายการวิทยุ Smile Radio อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมีความสนใจกันไหมก็ก็คุยกันไม่เกินสองอาทิตย์ทุกคนก็ตอบตกลงมาด้วยใจที่รักแล้วก็คิดถึงคนฟังค่ะ
จริงๆแล้วระยะเวลาที่ห่างหายกันไปนี่กี่กี่ปีได้ครับ
โอ้โห สามสามสิบกว่าปีเนาะ สามสิบกว่าปีค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยเนาะครับผมจะมีอะไรความแปลกความใหม่ยังไงบ้างครับ
ความแปลกความใหม่คือพวกเราก็ไม่แก่ขึ้นเลยค่ะพวกเราพวกเรายังเหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะเราเรามาเจอกันเฮ้ยทำไมอ้าวเอ้ยเราเหมือน
อาจจะไม่แต่มีความเป็นตำนาน
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวเรื่องเรื่องของความแปลกใหม่เดี๋ยวพี่จะบอกให้เล่าให้ฟังก็คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคือต้องบอกเลยว่าคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยนะคะเขามีความ in trend ตลอดเวลาตั้งแต่ แปดสิบ เก้าสิบ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ เพลงเหมือนแฟชั่นมันก็หมุนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นคือเพลง แปดสิบ เก้าสิบ มันกลับมาพอดี ก็เป็นการ confirm ยืนยันว่าในเรื่องของ music กับเทรนด์เนี่ยมันเป็นเรื่องของความ in trend และคนตัวจริงจะ in trend ตลอดเวลาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนะก็คือเป็นผู้นำในเรื่องของเทรนด์เพลง music แล้วก็เทคโนโลยีนะคะเพราะฉะนั้นเกิดที่เรากลับมาเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทิ้งเทคโนโลยี เราก็จะก้าวข้ามไปด้วยกัน อย่างเช่นตอนนี้มาปุ๊บเนี่ยฟังที่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปด ได้แล้วใช่ไหมคะเก้าแปด
เก้าแปด
เก้าแปด แปดสิบแปดแล้วไงแปดสิบแปด
กลับไปเดี๋ยวก่อน
ยังอยู่หนึ่งเก้าแปดแปดอยู่เลย
มาโน่นแปดสิบแปด มันไปสุดเลยอ่า
อดีตอดีตอ่า
แปดสิบแปด มาปุ๊บเนี่ยเราก็ฝาก
อ้าว
แปดสิบแปด เดิม คือสุดท้ายซ้ายสุดตอนนี้คือปัจจุบันชาติ ปัจจุบันชาติอ่านะคะ
มาอยู่ตรงกลาง
ก็อยู่ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด และเราก็มีเว็บไซต์นะคะเสร็จเรียบร้อย ซึ่งเป็น responsive ใครจะฟังแบบไหนนอนฟังตะแคงฟังแก้ผ้าฟังได้หมดเลย มันก็จะไปตามรูปแบบเลย แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันแรกที่แอปพลิเคชันของเราเนี่ยเสร็จหมดทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเอ่อเอ่อ iOS เอ
Android iOS
อได้หมดเลย แล้วนอกเหนือกว่านั้นเนี่ยเราก็มีความภาคภูมิใจว่าเราเนี่ยเป็นผู้นำเจ้าแรกที่เอารายการวิทยุเนี่ยเข้าไปในระบบ Metaverse เป็นรายแรกของประเทศไทยนี่แหละค่ะก็คือเป็นการบอกว่าคือความ in trend นำเทรนด์ที่จะพาสังคมแล้วก็เพลงกับศิลปินเนี่ยไปด้วยกันข้างหน้า
ครับผมเรียกว่าครบทุกเอ่อแพลตฟอร์มเลยทีเดียวนะแบบนั้น
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ยากง่ายยังไงบ้างครับ
อ่ะเชิญค่ะยากง่ายไงค่ะ
ยากง่ายยังไง ก็เหมือนจะยากนะคะ แต่ว่าก็ไม่ยากเพราะว่าจริง ๆ แล้ว ทุกคนก็จะถนัดกันแต่ละอย่างแล้วเราก็คุยกันเราจะมีไลน์กลุ่ม แล้วก็คุยกันว่าเอ้ยอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมส่งมาถามพี่ปิ๋วพี่ปิ๋วก็เอายังไงยังไง เรามีคนช่วยกัน เราไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งเราช่วยกันทุกคนค่ะ แล้วก็ยังมีคนที่อยู่เบื้องหลังอีกตั้งหลายคนที่ช่วยกัน
ความหลากหลายของเพลงครับผมตั้งแต่ที่บอกเมื่อกี้ว่ามีตั้งแต่ แปดสิบ ต่างประเทศเพลงต่างชาติอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่ารวมหมดเลยใช่ไหมครับ
อ่าพอแปดค่ะพี่หมึก
อ่าพี่หมึกเชิญพี่
พี่หมึกครับผม
ค่ะอ่า
หมึกค่ะ
ในเรื่องของของเพลงนะครับ อยากจะบอกว่าโอเค ปัจจุบันนี้นะฮะคนรุ่นใหม่จะโหยหา อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งในอดีตใช่ไหมครับผมบอกให้เลยว่าที่นี่เป็นสิ่งที่รวมเรื่องราวในอดีต
ครับ
เจ็ดสิบ แปดสิบ นะฮะความรู้สึกของการจัดรายการวิทยุ สิ่งหนึ่งนะครับน้องๆสื่อมวลชนนะพี่อยากจะบอกนะครับว่า คลื่นนี้มันจะเป็นสิ่งที่แบบยังมีชีวิตอยู่และ active ตลอดเวลา อยากจะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความโยงใยคุณเข้าใจไหมฮะระหว่างคนฟังรายการวิทยุกับนักจัดรายการวิทยุสองสองกลุ่มนี้มันเคยเชื่อมกันอย่างแนบแน่นกันมาตั้งแต่อดีต วันนี้มันกลับมาอีกแล้วนะครับ มันกลับมาอีกแล้วที่คลื่นนี้ คือบอกตรงๆเลยว่ามันไม่ได้เราไม่พยายามทำให้มันเกิดขึ้น แต่มัน right timing ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด แล้วมันเกิดขึ้นโดย คือคุณเมื่อกี้นี้เปิ้ลกับปิ๋วก็บอกไปแล้วนะครับว่าเราไม่ได้คุยกันนานเลย ไม่ได้คุยกันนานเลยแม้แต่น้อยนะฮะยกหูคุยกันแค่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาไหม คือทุกคนเอาหมด
พร้อมเลย
อ่าใช่มันมันมันเป็นช่วงเวลาที่แบบมันห่างหาย อย่างน้อยที่สุดบนหน้าปัดวิทยุเนี่ยนะครับ อยากจะบอกว่ามันเป็นทางเลือกอันเดียวเวลานี้ที่อยากให้ทุกคน ซึ่งเราเราอยากจะขอบคุณทุกๆคนที่เวลาเนี้ยเขาเริ่มเข้ามากันแล้วเรื่อยๆเลยนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์เป็นเพลงไทยนะครับ ย้อนไปสู่ยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เสาร์อาทิตย์
แปดศูนย์เก้าศูนย์
คุณฟังให้เต็มอิ่มอ่าเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ วันเสาร์อาทิตย์คุณฟังให้เต็มอิ่มไปเลยนะฮะเป็นห้อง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 เป็น เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ รวมทั้ง Dance Music ในยุคนั้น โอเค ขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกๆคนน้องๆทุกๆคนเลยนะครับ คุณต้องฟังครับ เก้าสิบแปด เอฟ เอ็ม Smile Radio ครับ
เย้